โอ้ย โอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มาเด้อ มาตัดขาเห็ดนำกันจ้า โอ้ย มื้อนี้ไปเก็บเห็ดมา <laughs> อาบน้ำแต่งโตกินข้าวแล้ว เอ้า เห็นบ่ล่ะ เออ เห็นอยู่ดอกเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นั่งใกล้เพราะว่ากองเห็ดใหญ่แฮง โอ้ เนี่ย เห็ดปวกฝรั่งพี่น้องเอ้ย จะแม่นหลวงหลาย เต็มป่าเต็มทีบไปเบิด ย่างไปทางใดก็เห็นแต่เห็ด โอ้ย จนบ่อยากเหลียวหลัง สี่คุ สี่ถังนี่ข้อยเก็บ บ่เห็นหัวเบิด บ่เป็นหยังเนาะ ได้ยินเสียงก็พอแล้วล่ะ บ่จำเป็นต้องเห็นเบิดโตดอกเนาะ <laughs> ข้อยเอามาตัดขา แยกขาแยกดอกออก ข้อยมักกินขาเห็ดปวก แยก ข้อยสิผ่าแยกไว้จั่งซี้พี่น้อง ผ่าแยกไว้จั่งซี้เลย ไล่อันนำไอแพดเด้พี่น้อง ง่ายบ่ได้เนาะ เอาแต่มุมนั่นล่ะ ดอกตุ่มๆ ข้อยก็สิเก็บไว้ซุมกับซุมดอก เห็ดปวกฝรั่งอยู่ประเทศเอสโตเนียพี่น้อง จะแม่นหลายคัก ฮอดยามเพิ่นแล้ว โอ้ย เต็มทีบเต็มเดิ่นไปเบิด แนมไปขาวจูนพูน พาหมู่ไปเก็บนำมื้อนี้ ป่าก็แป้นเอิดเติด ป่าต้นสนน่ะนะพี่น้อง แนมทะลุเห็นกันเบิดอะ ป่าย่างม่วนคัก บ่คือป่าบ้านเฮาเด้เนาะ ป่าบ้านเฮานี่ โอ้ ป่าทึบ อีกอย่างไปก็ไกล แล้วก็แนมบ่เห็นกัน ป่าดงดิบ ไปเก็บป่า เก็บเห็ดอยู่ป่าบ้านเฮา เพราะว่าข้อยเป็นคนศรีสะเกษ หมู่บ้านข้อยก็อยู่ติดกันกับชายแดนเขมร เวลาไปเก็บเห็ดแต่ละเทื่อนี่ โอ้ย เอา 10 กิโลขึ้น เพราะว่ามันอยู่ติดป่าอยู่แล้ว บ้านข้อย 10 กิโลนี่ถือว่าใกล้ ใกล้สุดกว่าหมู่บ้านอื่นๆ เขา หมู่บ้านอื่นบางเทื่อมาจากจังหวัดอื่นพู้นเนาะ มาจากยโส มาจากหนองคาย อุบลอิหยังนี่ เขามาเก็บเห็ดแถวๆ บ้านข้อย เขาก็สิผ่านบ้านข้อยเนาะ เห็ดปวก โอ้ย อยากให้ไทบ้านเฮาได้เห็นเด้ เอ้ย อยากยกแผ่นดินนี่ไปวางไว้อยู่บ้านเฮาเด้เนาะ พอได้ให้ไทบ้านเฮาได้เก็บได้หยังนำ เห็นแล้วออนซอนเหลือใจหลาย เว้ากับหมู่ โอ้ย จะแม่นคิดฮอดคนอยู่บ้าน มันหลายหลายโพดหลายโพอีหลีเด้พี่น้อง เห็ดอิหยังมาหลายตายแท้บุ โอ้ย เห็ดกิน <laughs> เห็ดกินแท้ บ่แม่นเห็ดเบื่อเด้พี่น้อง เห็ดเบื่อก็หลาย เห็ดกินก็หลาย เก็บต้องแยกให้ออก แล้วข้อยสิเว้าสู่ฟัง ไปเก็บเห็ดแต่กี้ ช่วงข้อยเป็นเด็กน้อย โอ้ย เก็บเห็ดม่วนคัก เห็ดเผาะแหม เห็ดเผาะ เห็ดปวก เห็ดอิหยังล่ะ เห็ดน้ำหมาก แต่ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับคนเฒ่าเขา อาศัยไปนำเขา เจ้าของบ่มีรถเนาะ เป็นคนทุกข์คนยาก คนจนเลยแหละพี่น้อง บ่แม่นคนรวยดอก ไปนำเขาหากินหาอยู่ไป ดิ้นรนสู้ชีวิตเลี้ยงน้องสามคน น้องแท้ๆ คนหนึ่งน้องชาย ตอนนี้เป็นทหารอยู่ อีกสองคนก็เป็นลูกของน้า กับลูกพี่ลูกน้องเนาะ ก็เลี้ยงมันมาคือกัน ดูแลมันมา โดนเติบคือกันแหละ ตอนนี้มันใหญ่ ได้ลูกได้ผัวได้เมียกันเบิดแล้ว บ่ถ้ายากนำเขาดอก เขาก็บ่ได้มายากนำเฮา บ่ได้ให้เฮายากนำแล้ว เอาตัวรอดกันเบิดซุคนล่ะจ้ะ สู้กันไปบัดนี้ ข้อยก็มาอยู่นี่ ก็เขาว่าได้ผัวฝรั่งเนาะ โอ้ย เว้าเรื่องเก็บเห็ดจั่งได้พาดมาฮอดผัวฝรั่งอะพี่น้อง เอาไปจั่งดอก ได้เว้าฮอดผัวฝรั่งแล้วก็เว้าเนาะ หลายคนเขาว่า โอ้ย มันได้ผัวเด็กน้อย มันเลือกผัวเด็กน้อย ข้อยอยู่กับผัวคนนี้ข้อยมาเข้าปีที่ 10 10 หรือ 11 แล้วล่ะ โดนแฮงจนจื่อบ่ได้ล่ะพี่น้อง เขาว่าเลือกผัวเด็กน้อยเนาะ ผัวข้อยอายุเลยข้อย 3 ปี ใหญ่กว่าข้อย 3 ปี แต่กี้เขาก็ยังเป็นหนุ่มเป็นหยัง ข้อยก็ยังเป็นสาวคือกันเนาะ คันเลือกผู้เฒ่ารวยแล้ว เขาว่า โอ้ย เว้าปานหาได้ง่ายๆ เด้ เว้าปานผู้เฒ่าเขาสิเอาเฮา เขาก็เอาอยู่ดอก คันเฮา จักสิว่าจั่งใด เขาก็เว้าบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ คนมันบ่มัก คนมันบ่ฮักหั้นนะ คันมันฮักเฒ่าส่ำใดข้อยก็เอาได้เด้ ผัวนั่น แต่คนมันบ่ฮัก ไทบ้านก็ว่า โอ้ ช่วงนั้นถูกโจมตีจิตใจคัก ช่วงปีแรกๆ ได้ผัวเด็กน้อยเพิ่นว่า มันบ่มัก มันบ่มักคนเฒ่าเด้ มันบ่อยากได้เงินเขาบ่ เพิ่นว่า ไผสิบ่อยากได้เงินเนาะ บ้าบอคอแตก ก็คนมันบ่มัก ก็สิอยู่นำเขาได้โดนจั่งใด สิไปเอาแต่เงินเขา เขาก็บ่แม่นว่าเขาสิปึกปานนั้น ฝรั่งก็ได้ ยิ่งคนรวยเขายิ่งฉลาด เขาบ่ได้มาให้เฮาตั๋วได้ง่ายๆ เด้ ยิ่งคนรวยเขายิ่งต้องระมัดระวังตัวเจ้าของ แล้วเฮาเป็นเด็กน้อย เอาเบิ่งโลดเมียฝรั่งซุมื้อนี้ เข้าป่าเก็บเห็ดคือข้อย เกือบเบิดซุคนล่ะ น้อยที่จะมีเปอร์เซ็นต์แบบว่าอยู่บ้านหยังพวกนี้ น้อย แต่ก็มี <laughs> แต่เขาก็อยากออกมาเก็บเห็ดคือกันนั่นแหละ แต่เขามาบ่ได้ บางเทื่อเก็บไปผัวก็บ่ให้กิน บ่กล้าให้กินจั่งซี้นะ เก็บไปไปเฮ็ดเดี๋ยวผัวก็ฮ้ายหรืออิหยังประมาณนี้ มันก็หลายอย่างหลายแนว อันนี้ เอา เว้าฮอดไสแล้ว เว้าฮอดได้ผัวเด็กน้อยเนาะ เขาก็บ่มีผู้ใดเชื่อข้อยเด้ว่าข้อยสิอยู่กับคนนี้ได้โดนขนาดนี้เนาะ ว่ามันก็บ่มีอิหยังอะนะ มันก็มีแต่โคย <laughs> ก็มีแต่โตมัน มันก็บ่มีอิหยัง แต่ว่ามันมีความฮักให้ข้อยแค่นั้นเอง มันฮัก ฮักแฮง ยอมเฮ็ดได้ทุกอย่าง คือทุกอย่างนี่คือสิ่งที่ดีเด้พี่น้อง เฮ็ด เวลาเมียอยากเฮ็ดหยัง สนับสนุน ซอยกัน ซอยกันทำมาหากินพี่น้อง ถึงแม้ว่าชีวิตมันสิสะดุดไปจักหน่อย แต่ว่าเฮาก็มีความสุขกับมัน เฮาบ่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใดเนาะ ส่ำนี้ก็พอแล้ว ข้อยอยู่กับนาง ข้อยอยู่กับผัวคนนี้ ข้อยบ่เคยลำบากใจจักเทื่อ บ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดงานอิหยังอยู่ก็ซ่าง คันข้อยบอกว่าข้อยแบบเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ นางสิฟ้าวเคลียร์จากทางงานนาง นางสิมาหาข้อยทันทีเลย เวลางานก็ซ่าง เมียมีปัญหานางสิเอาเมียไว้ก่อน แต่ก็ต้องเบิ่งนำว่าปัญหานั้นแบบรุนแรงบ่จั่งซี้นะ คันบ่รุนแรง แต่คันบ่รุนแรงข้อยก็บ่ได้โทรหาให้ลาวมาดอก อันใดแก้ไขสถานการณ์เองได้ข้อยก็เฮ็ดเอง อันใดเฮ็ดบ่ได้อีหลี ข้อยก็ให้เพิ่นมาซ่อย บ่เคยมีขัดดอกพี่น้อง คันมีก็น้อยแฮง ลางเทื่อข้อยก็เอาแต่ใจคักโพดคือกัน ข้อยบ่ยอมคนนะพี่น้อง ข้อยบ่ยอมเลย ผัวข้อยก็บ่ยอมค่ะ มึงผิด กูก็เฮ็ดให้มึงผิด เออ มึงผิด กูผิด กูก็เฮ็ดให้มึงผิดจนได้จั่งซี้นะ บ่ยอมรับว่าเจ้าของผิดนะ บ่เด้อ อันนี้เห็ดเหลือง มาอยู่ประเทศเอสโตเนียนี่ได้จักปี อยู่จริงจังนี่ได้ 5 ปีแล้วมั้งพี่น้อง 5 ปีแล้วจ้ะ แต่ว่า 10 ปีก่อนหน้านั้นข้อยเคยมาแล้ว 10 ปี 7 หรือ 8 ปีก่อนก็เคยพาลูกสาวข้อยมาแล้วเทื่อหนึ่ง มาเที่ยว มาเองเทื่อคนเดียวก่อน 3 เดือน แล้วก็รอบสองก็พาลูกสาวมา มาลองอยู่เบิ่ง ก็โอเคพี่น้อง ก็อยู่ได้อยู่ แต่ว่าช่วงนั้นเอกสารมันบ่ทันพร้อม ลูกสาวก็เลยต้องได้กลับเมืองไทยไป ดอกออนซอนดอกเห็ดงามคัก โอ้ย เทื่อข้อยเบิ่งดอกเห็ดแล้วข้อยก็ลืมคาวว่าข้อยไลฟ์อยู่เด้ <laughs> มันดึกแล้วพี่น้อง 3 ทุ่มแล้วมั้งนี่ ทางไทยเขาก็คือสินอนกันเบิดแล้วล่ะเนาะ มาไลฟ์อิหยังอีกยามนี้สิว่า คือ <laughs> อย่าจ่มให้ข้อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเนาะ มันหลายแฮงจนข้อยต้องเก็บมาแต่ทางพี้เด้พี่น้อง โอ้ย ไกลโพดเนาะพี่น้อง แนมบ่เห็น โอ้ย ตัดขาเห็ดเรื่อยๆ พี่น้อง ตัดไปจนข้อยว่าอีกประมาณ 2 ชั่วโมงสิแล้วบ่บุ คุยไปก็คลิปสิด้นโพดเนาะ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดคลิปแบบจริงจัง ถ่ายวิดีโอแบบมุมสวยๆ ให้เบิ่งใหม่ คลิปนี้ก็ข้อยลองไลฟ์เบิ่งก่อน แต่ก็รู้สึกว่าข้อยกำลังสิจดจ่อกับเห็ดคักโพด ข้อยก็เลยลืมคาวในการไลฟ์ เดี๋ยวข้อยว่าไลฟ์มื้อใหม่ดีกว่า มื้อนี้พอแค่นี้ก่อน เทิงเมื่อยแล้วนะ เทิงอยากไลฟ์ เทิงเมื่อย เทิงก็เลยเฮ็ดออกมาบ่ดีพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปที่ไปเก็บเห็ดบ่ทันได้ตัดอยู่จ้าพี่น้อง คลิปของมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวข้อยมาไลฟ์ตัดขาเห็ดก่อน คลิปเก็บบ่ทันโพสต์จ้ะ บ่ทันลง แต่ว่าไลฟ์สดตัดขาเห็ดเฉย โอเคจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ โอ้ย ข้อยขอโทษขออภัย กล้องก็บ่ดีพี่น้อง โอ้ย ไปแล้วจ้า เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ บ่ไลฟ์ดีกว่า เดี๋ยวถ่ายวิดีโอออกใหม่ ไสล่ะ